สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องสงกรานต์ก็จะมาตามแนวทางของคุณยายราตรีนะคะ คุณยายราตรีฝันแม่นนะคะ งวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้าเนาะค่ะ เพราะว่า 6 กับ 9 มันเป็นตัวเดียวกันนะคะ เพิ่นให้ 80 60 380 980 เนาะค่ะ เฮาก็เลยว่าเอา 9 กับ 6 เป็นตัวเดียวกันนะคะ เฮาก็เลยเอาไว้ให้คุณยายนะคะ ก็นี่ค่ะ หลักฐานงวดวันที่ 1 เมษายน 67 คุณยายราตรีฝันแม่นให้นะคะ 80 60 เฮาก็เลยเอา 90 ให้นำนะคะ กลับหัวกลับหางให้ก็เลยเข้าตรงเป๊ะเลย 90 นะคะ เลขสามตัวก็ 380 980 มันก็อยู่ในตัวเดียวกันนะคะ 90 นะ ตัวเดียวกันกับ 980 นะคะ เฮาตีเลขได้ กะงวดนี้กะได้ยินว่าเพิ่นฝันแล้วนะคะ ฝันว่าฝันได้ตัวเลยนะคะ งวดนี้ก็เลยนะคะ กะมาไปตามกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายราตรีนะคะ
ทวนเก่า ทวนเก่านำบ่
จ้า ทวนคือเก่านั่นล่ะ แต่ก่อน ตางวดก่อนนั่น คุณยายนั่น ฝันว่าจังไดจังไดมาตีแบบนี้นะ
งวดก่อนฝันว่า แต่ว่าไปหยัง ไปไสบ่ไปนี่ ฝันว่า เอ้า
ทวนให้เอฟซีเพิ่นฟัง
บ่มีบัตร จ้ะ รถทัวร์คือหมู่ เฮ็ดได้สิได้เมียนำหมู่ ว่าซั่นว่าบัตรรถทัวร์น่ะก็บ่มี
จ้า
เอาเลยสิกลับมาบ้าน กลับมานี่ก็เลยว่า บ่มีรถมาเลยเห็นรถแล่นมาเลยเบารถเขา ถามค่ารถเขาว่า 80 บาท บ่มาว่าเขาว่าแพง
จ้า
ต่อ 60 บาทเขาก็บ่ให้
ค่ะ
คันที่สองก็มาอีก ก็เบารถอีก เขาก็ว่า 80 บาท
ค่ะ
60 บาทบ่ได้ติ เขาก็บ่ให้
อ๋อ นี่เลยเป็นเลข เลยเป็นที่มาของเลข
เออ คันที่สามมาอีก
60 90 นะคะ
ก็ถามอีก ก็ว่า 80 บาทคือกัน
ค่ะ
เขาบ่ให้ 60 บาท ก็เลยมานำคันที่สาม
จ้า
มานี่ก็เลยให้เขามาส่งเฮือน เขาบ่ส่งเฮือน เขาส่งอยู่หัวทาง
ค่ะ
นั่นล่ะ อันทวนอันเก่านั่น
ค่ะ อันเก่านะคะ
ตีไปจั่งซั่นล่ะ
จ้า อันเก่าคือตะวันที่ 1 เมษายนนะคะคุณยายเว้าก็เลย
วันที่ 1 เมษายน
เพราะว่าเฮาอยากเว้าให้มันถึง 8 นาทีนะคะ เฮาก็เลยต้องถามคุณยายไปแบบนี้นะคะ อันก็เลยเป็นว่ามันเข้าอยู่ แล้วบาดนี้งวดวันที่ 16 เมษายน 67 คุณยายฝันจังใดบาดนี้
วันนี้ก็ฝันว่าสิไปใส่ สิไปนา สิเอาปุ๋ยไปใส่ข้าว ข้าวก็เขียวงามงามดอก หังสิเอาปุ๋ยไปใส่อีก ไปนี่ก็ โอ๊ย มาหว่านปุ๋ยข้าวซอยแหน่ว่าซั้นว่าบอกเขาน่ะ
จ้ะ
ข้าวก็เขียวงามอยู่
ฟังเอา FC เอ้ยบัดนี้
มาหว่านปุ๋ยข้าวซอยแหน่ เขาก็เลยไปหว่านซอยอยู่ ปุ๋ยยายซื้อถุงละ250พู้นเดะนี่ ปุ๋ยตราหัวงัวว่าซั้นว่า ให้เขาหว่านซอยนะ เขาก็หว่านซอยอยู่
อืม
ในความฝันก็จั่งซั้นล่ะ ก็บ่ได้ตียากคันมันสิแม่น <laughs> ฝันได้โตเลย
ฝันได้ตัวเลยเนาะค่ะเนาะคือเก่า
คันสิแม่นบ่ได้ตียาก
ฝันได้ตัว ก็ดีอย่างหนึ่งคือคุณยายฝันนั่นมันบ่ได้ตี
บ่ได้ตียาก
หยังยาก
ฝันยามใดก็ได้ ก็จัก หั้นล่ะก็ลองเบิ่ง บ่ไปซื้อหลาย
ฝันว่าไปเอาปุ๋ยใส่ข้าวว่าติ
เอา
มันเลขสิเข้าแล้วเนาะเนาะ FC พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ปุ๋ยไปใส่ข้าว แต่ว่าข้าวก็งามก็เขียวอยู่ หั้นเอาปุ๋ยไปใส่อีก
แล้วก็เลยเป็นว่าเลขนี่ก็เลยต้องให้ลงเป็นอันคุณยายเว้าใหม่กันนะบาดนี้
ฝันใหม่
จ้ะอันใหม่เนี่ยทวนอีกเลยทวนอันใหม่นี่ล่ะอีก
อันใหม่ ฝันว่าไปนา
จ้ะ
ไปนาสิเอาปุ๋ยไปใส่ข้าว ไปสิเอาปุ๋ยไปใส่ข้าวนี่ก็เลยเอิ้นหมู่มาหว่านปุ๋ยซอยแหน่
เอิ้นหมู่มาหว่านปุ๋ยซอย
หมู่มาหว่านปุ๋ยซอย ข้าวคืองามคือเขียวอยู่คือสิใส่หมู่ว่าน่ะ
จ้ะ
ก็เลยอยากว่าอยากใส่ ปุ๋ยยายซื้อถุงละ250พู้นเดะว่าซั้นว่า
อ๋อโตเลยตัวนี้สามโตเลยพี่น้อง
ปุ๋ยตราหัวงัวยายซื้อถุงละ250ว่าซั้น
จ้ะ สามตัว
ก็จั่งซั้นล่ะ
ตรงๆ
ก็พิจารณาเบิ่งเอา
ก็สิเป็น250เท่านั้นแล้วเนาะค่ะ
ก็สิตี250ตี20ตี 25ไปจั่งซั้นก็ได้ตั่ว
จ้ะ
คันสิสับกัน
250แล้วก็แยกแยะออกมาเป็น50 25
แยกออกชั้นหั้นตั่ว
20เพื่อบ่ให้มันพลาดโอกาสนะคะเนาะมันก็ตีได้แค่นี้เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นโตมาแล้ว
ตีได้แค่นี้แหล้ว มันเป็นโตมาแหม บ่เป็นแนวอื่น
มันบ่ได้ ให้เฮาตียากอะ
ก็ละว่าถุงละ250ว่าจั่งซี้ เอาโลดแหม ปุ๋ยแหม
จ้ะของคุณยายใครอยู่ดอก <coughs> ยามใดก็ตีง่ายอยู่
ตีง่ายอยู่มันเป็นตัวเลขมาโลด
ตัวเลขขอให้โชคโชคมันๆนำคุณยายอีกเด้
ขอให้โชคให้หมานเด้อ
อ FC ก็เลยขอให้โชคโชคมันๆนำกันงวดบางหันกะผู้มีโชคก็จะมีอยู่แล้วล่ะเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็ขอให้มีอีกนะคะ ผู้ใดมีโชค ผู้ใดอยากให้ค่ากับข้าวคุณยายนะคะ ก็ทักแอดมาได้นะคะ แอดกะขึ้นเบอร์โทรให้นำอยู่นะคะ ก็จะสรุปนะคะ เลขของคุณยายก็ตีง่ายๆ บ่ได้ตีอิหยังหลายมากมาย บอกเป็นโตนะคะ แต่ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เลขก็เลย เฮาก็ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ขอสนับสนุนรัฐบาลไทยเฮานะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ เลขคุณยายก็มี คุณยายก็ฝันว่าซื้อปุ๋ยนะคะ 250 เอาไปใส่ข้าวนะคะ คันแม่นผู้ฝันแม่น หรือว่าเพิ่นฝันแม่นคือเก่า มันก็เป็นเลขเข้าแล้วนะคะ เลขเพิ่นเข้าแล้ว หรือว่าเอฟซีจะตีไปแบบใด ก็ตีเอานะคะ ที่คุณยายเว้ามานะคะ แอดก็จะสรุปก็มีแค่นี้นะคะ เลขคุณยายก็มีสามตัว หางเดียวนะคะ 250 เฮาก็แยกแยะออก บ่ให้มันพลาดโอกาส ก็คือ 50 25 20 นะคะ หรือว่าจะตีไปจั่งใดก็ขอให้เอฟซีพิจารณาเอานะคะ นี่ก็ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 67 นะคะ คุณยายราตรีฝันแม่นนะคะ นี่ค่ะ อยากให้ค่าขนมหรือว่าค่ากับข้าวคุณยายก็ทักมาเบอร์นี้ได้ค่ะ 0615917465 นะคะ โชคๆ หมานๆ นำกันค่ะ
ให้โชคให้หมานเด้อ
คุณยายมักตัวใดบ่ บ้านอยู่ใกล้ทางเนาะค่ะ
พอๆ กัน
พอๆ กันเลยแม่นบ่งวดนี้
มักพอๆ กัน
จ้ะ ต้องถามคุณยายนะคะ หรือว่าคันคุณยายฝันดีอีก
คันสิมักแท้ก็ตัวมันตรงตัว 50 นั่นแหล้ว
มักแท้เนาะ
ตัวมันตรง 250 นั่นแหล้ว ตัวมันตรง
จ้ะ ขอขอบคุณคุณยายนะคะ โชคโชคหมานหมานนำกันค่ะ ขอฝาก
โชคให้หมาน
คนละไลค์คนละแชร์ในเด้อค่ะ ให้ทางช่องมีกำลังใจหาตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ มาให้เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ